ติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่ ไลน์ แอท ที พี เอ็ม หนึ่งเก้าแปดศูนย์ Thailand Facebook แอท ที พี เอ็ม หนึ่งเก้าแปดศูนย์ Thailand ฝ่ายขาย ศูนย์สอง หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งสองห้าศูนย์ ศูนย์แปดห้า เก้าเก้าสอง แปดสี่แปดหก ฝ่ายหลังการขาย ศูนย์เก้าห้า หนึ่งหนึ่งเก้า ศูนย์ศูนย์สามสาม
สวัสดีครับ ผมทีมช่างบริษัท ที พี เอ็ม หนึ่งเก้าแปดศูนย์ จำกัด วันนี้ผมจะมาสาธิตขั้นตอน และวิธีการตรวจเช็คห้องอบพ่นสีรถยนต์ขนาด สี่ เมตร ก่อนจะไปรับชมขั้นตอนการตรวจเช็คห้องอบพ่นสีขนาด สี่ เมตร เรามาฟังข้อดีของการตรวจเช็คห้องอบพ่นสีกันเลย เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นในระหว่างการทำงาน เพื่อยืดอายุการใช้งานของห้องอบพ่นสี เพื่อช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในกรณีห้องอบพ่นสีเกิดความเสียหาย และต่อไปผมจะพาไปดูขั้นตอนและวิธีการตรวจเช็คกันเลย ตรวจสอบฟิลเตอร์ด้านล่าง โดยการเปิดตะแกรงด้านล่างดู ว่าฟิลเตอร์มีการอุดตันหรือไม่ ตรวจสอบฟิลเตอร์ด้านบน โดยการเปิดตะแกรงด้านบนออกมาดู ว่าฟิลเตอร์ด้านบนอุดตันหรือไม่ ตรวจสอบฟิลเตอร์ด้านหลัง โดยการเปิดฝาตู้ระบบด้านหลัง ถ้าเป็นห้อง สี่ เมตร จะไม่มีฟิลเตอร์คาร์บอน วิธีการตรวจเช็คคือ ดูว่าฟิลเตอร์หลังมีการอุดตันหรือไม่ ตรวจสอบรอยรั่วของห้องอบพ่นสี ตามผนังหรือตะเข็บต่างๆเช็คขอบยางประตูทั้งหมดของห้องอบพ่นสี ว่ามีสภาพพร้อมใช้งานหรือไม่ และตรวจสอบกลอนล็อกประตู โดยการลองปิดประตูว่าประตูยังล็อกได้ปกติหรือไม่ ถ้ากลอนล็อกประตูไม่ล็อกอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ในระหว่างทำงาน ต่อไปตรวจสอบระบบไฟว่ากระแสไฟมาตามค่ามาตรฐานหรือไม่เมื่อตรวจสอบระบบไฟเสร็จ ให้ไล่อัดน็อตทุกตัวให้แน่น เพื่อป้องกันสายไฟหลุดมาสปาร์กกัน และทั้งหมดนี้ก็คือขั้นตอนในการตรวจเช็คห้องอบพ่นสีขนาด สี่ เมตร ของบริษัท ที พี เอ็ม หนึ่งเก้าแปดศูนย์ จำกัด หากท่านผู้ชมมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามได้ที่ใต้คลิปนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับ
ดูคลิปของบริษัทเราจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ